สวัสดีค่ะนักเรียน เดี๋ยวเราจะมีการสอบคำศัพท์บทที่ 6 เรื่องซื้อของเนาะ สำหรับนักเรียนที่ยังออกเสียงไม่ได้นะคะ เรามาฝึกออกเสียงกันในคลิปนี้ไปพร้อมๆกับเราซื้อเลยค่ะ 买买卖卖买ซื้อ 卖ขาย 贵贵便宜便宜贵แพง便宜ถูก 信用卡信用卡บัตรเครดิต 泰铢泰铢เงินบาท 人民币人民币เงินหยวน 美元美元เงินดอลลาร์สหรัฐ นักเรียนที่ยังท่องไม่คล่องให้ดูคลิปนี้ แล้วก็ฝึกพูดบ่อยๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ